ยิงแอดแบบนี้มีแต่กำไร ใช่ครับ วันนี้โค้ชบีจะมาแบ่งปันนะครับว่ายิงแอดยังไงให้ได้กำไร หลายคนนะครับยิงแอดมานานครับแต่ไม่ค่อยได้กำไรหรือยิงแอดไปแล้วเข้าเนื้อหักค่าแอดแล้วดันขาดทุนซะอีกนะครับผมวันนี้นะครับโค้ชบีจะมาบอกเทคนิคง่ายๆในการยิงแอดให้ได้กำไรนะครับคือคุณจำเป็นต้อง test โพสต์ก่อนครับหรือ test คอนเทนต์ก่อนครับถ้าเกิดคุณยังไม่เคย test โพสต์ไม่เคย test คอนเทนต์นะครับแล้วเอาโพสต์โพสต์นั้นไปยิงแอดขายเลยนะครับผมรับรองว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ขาดทุนแน่นอนครับเพราะคุณไม่รู้ครับว่าโพสต์แบบไหนจะถูกใจตลาดโพสต์แบบไหนคนจะหยุดนิ้วดูแล้วพอคุณไม่เคย test โพสต์ใช่ไหมครับคุณสร้างโพสต์ขึ้นมาโพสต์หนึ่งรวมรวมรวมรูปจับมาขยำรวมกันแล้วก็เอาไปยิงแอดแบบนี้นะครับแล้วก็มาบ่นว่าขาดทุนขาดทุนเพราะคุณไม่เคยเปรียบเทียบกับโพสต์อื่นๆเลยครับผมใช้คอนเทนต์ตัวเดียวเอาไปยิงแอดเลยแบบนี้มีแต่ตายอย่างเดียวครับคุณจำไว้เลยนะครับว่าหลักการในการยิงแอดมีแค่สามคำนะครับคือ test test แล้วก็ test ครับดังนั้นนะครับถ้าคุณไม่เคย test โพสต์ก่อนไม่เคย test คอนเทนต์ก่อนแล้วคุณเอาไปยิงแอดขายเลยเจ๊งแน่นอนครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์